ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
ตอนนี้ไม่มีใครแล้วค่ะเหลือแต่คนในบ้าน 4-5 คนแล้ว <laughs> ค่ะมาค่ะ ลูกก็ไม่ได้ไปดูเพราะว่าอยู่ในบ้านกัน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเพื่อนๆขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะ ปี66ที่จะถึงนี้นะคะ เหลือแต่คนในบ้านไม่กี่คนค่ะ 7-8 คนเพราะว่าเรากินเลี้ยงกันอยู่ในบ้านวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีความสุขกันมากๆ ปี66ปีที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ดีนะคะก็ให้มันผ่านไปนะคะมาปีนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้พบได้เจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขกันมากๆนะคะแข็งแรงร่ำรวยกันนะคะเพื่อนๆทุกคน เหลืออยู่ 5-6 คนเองค่ะ ฟังเพลงพี่เบิร์ดเลยนะคะปีใหม่ <laughs>
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก